สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน สร้างสรรค์บ้านนะครับ ประจำวันที่ น่าจะวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็พามาดูวิธีการ ทำคานนะหล่อคานหรือทำคาน ชั้น 2นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปเหมือน ในคลิปก่อนว่ามันจะมีความยากนะ อย่างคานชั้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ยากเพราะมันอยู่บนดิน นะครับ ยกตัวอย่างดูนะไซส์นู้นนะครับ นี่เลยคานชั้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้อันนี้ไซส์นู้นเนี่ยคือเทลีนเสร็จแล้ว เทลีนเสร็จแล้วนะก็จะทำ คานนะเข้าแบบทำคาน บน เขาเรียกว่าลีนคอนกรีตเลยนะก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูไซส์นี้นะครับ พอไซส์นี้เนี่ย จะเห็นว่า มันลอยอยู่บนฟ้าครับ บางทีการทำงานก็ลำบากนะครับ แล้วก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง นะครับ อย่างเงี้ยผมก็ กลัวตกมากนะ ก็บอกว่าเดี๋ยวให้เอาสาย เขาเรียกว่า lifeline นะครับ หรือว่า safety belt นะเอามาคล้องคอไอ้คล้องไม่ใช่คล้องคอนะคล้องเอวคล้องตัวแล้วก็ผูกไว้นะไม่งั้นมันตกไปแล้วก็3 เมตรนะครับ3 เมตรนะก็อันตราย นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ เน้นย้ำแล้วก็ให้ เอามานะ ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยความเร็วในการทำเนี่ยแค่ไหนนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย คานยาวตั้งแต่นู่นนะครับนู่นเลยนะ มาถึงสุด ด้านหน้านะครับ สุดด้านหน้านะครับก็คือความยาวประมาณ 6 3 18นะ18 ถึงน่าจะ 20 เมตรเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะแต่ว่า ไอ้พวกนี้ทำไว้ก่อนนะเหล็กก็เรียกเหล็กปลอกนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น RB นะ6นะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็น่าจะเหล็ก16นะครับ อันนี้เราก็ดูตามแบบนะครับ ระยะแอดก็น่าจะประมาณอันนี้ก็เรียกระยะแอดนะ แอดคือเพิ่มไปนะ น่าจะประมาณ 10นะดูด้วยสายตานะครับ แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าให้ดู ว่าการทำคานหรือหล่อคานนะครับบนชั้น2เนี่ย มันก็มีความลำบากนะดูลักษณะการทำงานนะครับ อันนี้ก็ต้องนั่งแบบนี่นะครับ แต่ว่าเราก็มีเผื่ออยู่เหมือนกันนะ เผื่อสำหรับทำงานนะไอ้ตุ๊กตาเนี่ยครับ หรือว่าไม้ค้ำยันเนี่ย แต่ว่าถ้าจะให้ดีสุดก็คือก็ต้องมีนั่งร้านนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ใช้วิธีเผื่อนะครับ การทำงานก็คือแบบนี้นะก็ไม่ถือว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ แต่ว่า ในตอนนี้ก็คือใช้แบบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมก็เน้นย้ำให้เอา safety belt เนี่ยมาด้วยนะ หรือว่า lifeline มาด้วยนะ แต่ว่า คนงานเหล่านี้ก็มีความชำนาญ ความชำนาญนะครับก็ เท่าที่ผ่านมาน่าจะยังไม่มีใครตกนะเลยไม่มีใครกลัว <laughs> ยังไม่มีใครตกนะครับวันนี้ก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะตอนนี้เราคนงานมาเพิ่ม9นะครับ ก็ถ้า1เส้นนี้นะครับเขาก็บอกว่าความเร็วนะครับประมาณครึ่งวันก็เสร็จแล้วเนี่ย ครึ่งวันดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ2เส้นใหญ่ๆนี้ นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปคำนวณอีกทีว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ทีนี้ความคืบหน้าของงานไซต์นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ อย่างตรงนี้ก็ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ยากเท่าไหร่นะคือเพราะว่า มันเป็นคานคู่นะพอคานคู่ปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีพื้นที่ในการทำงานพื้นที่ในการเหยียบนะครับ ก็ดีว่าเรา อาจจะใช้แบบเก่านะขึ้นมาวางพาดหรือไม้ขึ้นมาวางพาดนะครับ เพื่อให้มันมีความปลอดภัยแต่ว่าดูแล้วก็เสียวนะครับเนี่ย3 เมตร ก็แปลว่า ตอนที่ผมอยู่นะครับผมก็ยืนอยู่3 เมตรสูงจากพื้นนะครับ มือก็ อีกมือเนี่ยเกาะเหล็กอยู่นะ นี่เกาะเหล็กอยู่ <laughs> เกาะเหล็กอยู่กำแน่นเลยนะครับส่วนอีกมือหนึ่งก็ถ่ายไป แล้วก็บรรยายไปนะครับอย่างนี้ก็น่ากลัวนะครับอย่างเมื่อกี้ผมก็เดินมานะ เดินแบบว่าทรงตัวบนที่สูงเลยนะครับ กะว่าจะคลานมาเหมือนกันนะแต่ว่าก็อายคนงานนะเลยไม่คลานนะจึงใช้วิธีเดินมานะครับ ใช้เขาเรียกว่า สมัยตอนเป็นนักเรียนเนี่ย ท้าพนันกันนะเนี่ยเขย่งเนี่ยผมเขย่งไปได้นะประมาณ3 เมตรสูง3 เมตรยาว3 เมตรนะครับ กินเงินเพื่อนไป50 บาทนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้นะตอนนี้ไม่ได้นะอันตรายก็ใช้วิธีเดินทรงตัวแล้วก็ถ้าคลานได้ก็จะคลาน ความคืบหน้านะครับคิดว่า วันนี้นี่น่าจะเสร็จนะเท่ากับ2คานยาวๆเนี่ย ยาวๆเนี่ยเสร็จไปอันหนึ่งละ อันนี้ก็ อีกอันหนึ่งนะครับ พอเราไล่คานหลักๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไป คานย่อยนะครับ คานย่อยซึ่งก็ ก็คือทำไม่ยากแต่ทำงานยากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าแบบนะอันนี้แค่ผูกเหล็กไว้เฉยๆนะตอนเข้าแบบซึ่งก็ แหมเสี่ยงเหมือนกัน เดี๋ยวต้องหา วิธีทำงานให้ปลอดภัยนะครับ เข้าแบบก็คือเอาแบบมาตีนี่นะครับทั้งสองด้านนี้นะครับเตรียมที่จะ เทปูนเทคอนกรีตเพื่อหล่อคานนะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนจะใช้เวลาไม่นานแต่ว่านานนะนานกว่าข้างล่างเพราะทำงาน ลำบากกว่านะครับ สภาพโดยทั่วไปก็วันนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม อัปเดตให้ดูนะครับเรื่อยๆแล้วก็จะมาตรวจสอบความถูกต้องในการทำงาน อีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่สูงนะครับ ด้วยกันละกันนะครับ ที่สูงบริเวณนี้นะ บริเวณนี้ตั้งแต่เรามาถมที่ สร้างตึกหลังนี้นะก็ปรากฏว่าที่แถวนี้ขายดีมากนะแถวนู้นก็จะมี สร้างแล้วเหมือนกันนี่ก็สร้างแล้วข้างๆนี่ก็มีสร้างแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรจะพูดละยาวเกินไป <laughs> ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว วันต่อๆไปก็จะ คำนวณนะครับว่า น่าจะเสร็จ ประมาณไหนนะน่าจะเทปูน เทคอนกรีตเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่นะจะได้สั่งจองคอนกรีตเพื่อที่จะมาเทนะครับแล้วก็วางแผนการเทคอนกรีตนะเข้าใจว่า ไม่แน่ใจว่าไม้แบบเนี่ยจะครบทั้งหมดหรือเปล่าอาจจะไม่สามารถเทคอนกรีตได้ ทั้งหมดในคราวเดียว วันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ